สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
วันนี้น้องวินเทจจะมาทำอะไรลูก
วันนี้ตำรวจมาตามมาตาม มาหนูมาชุกของลูกอม
มาซื้อที่ไหนลูก
ชุดที่จะเว้นโอลิเว่น
ไปลงไปเลยดีกว่า ดูชุดตำรวจสิคะเพื่อนๆ ตอนนี้ตำรวจกำลังจะเปิดประตูลงรถเองแล้วนะคะ โอ้โห ตำรวจมีเงินด้วยเหรอลูก
ใช่ครับ
โอเคค่ะ ไปดูกันว่าในเซเว่นจะมีอะไร ไปดูตำรวจน้อยเขาจะมาเซเว่นเพื่อที่จะมาซื้อสิ่งของสิ่งนี้ เขาบอกว่าเขารอมานานมากเลย ตำรวจมาปล้นอะไร ตำรวจมาปล้น ถึงไหมมือถึงไหม ยื่นถึงไหม โอเค แอลกอฮอล์ อ่ะมาเหยียบให้ โอ้ my god ไป แล้ววินเทจ
เริ่มกัน
ไปซื้อลูกอมไหนต้องเอาไป
แม่แม่ตัก
อันนี้เอารถเข็นดีกว่า
ติดดาวปูนใส่รถเก๋ง
โอเคค่ะ เอาปืนใส่รถเข็นเอาของใส่รถเข็นแล้วน้องวินเทจก็เข็นไหมล่ะคะ
เข็นเอง
อ่ะเข็นเองเลยค่ะ
ดูตัวหนุ่มจับ ดูตัวหนุ่มจับลูกอม
ไปเลยจะซื้ออะไร
นี่ไง
ซื้ออะไรคะ
ซื้อยากระป๋อง
โน่ยาสระผมอยู่ที่บ้านเราก็เหลือนี่ไงคะ
อ๋อ
มีเยอะเลยที่บ้านเยอะเลย
ได้เนี่ย ไปซื้อลูกอมก่อนยังมันไม่น่าเล่น
จะซื้ออะไรดีนะ
ลูกอม
อ่ะไปดูซิน้องวิเทจจะเอาอะไร
แล้วเราลูกอมกิน
ค่ะ ไปเลือกเลยค่ะ
นี่ไงตรงนี้แหละ
ไปดูซิช่องไหนเอ่ย
อ๋อเป็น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 เหมือนที่เราใช้กันนี่เหรอ
ว้า วนี่ไงคะ นี่แหละช่องที่น้องวินเทจต้องการ
นี่
ช่องนี้เลย เป็นมุมของเล่นแล้วก็มุมของกินเด็กนะคะ
บอกให้พี่มาบ้าง
วินเทจแม่เจอลูกตายักษ์ด้วย
ไหน
เอาเลย
ว้าหนูเป็นทหารหนูต้องใช้นี้
อ๋อ หนูเป็นทหารหนูต้องใช้อันนี้ แต่วันนี้หนูใส่ชุดอะไรมา
ที่ตำรวจ
ใส่ชุดตำรวจมา
พกปืนด้วย
พกปืนด้วย แล้ว แล้วจะกินอะไรดีนะ
ผลไม้ต้องไปฝากให้พี่ไม้บ้าง
หนูรู้ไหมว่าถ้าเรากินลูกอมแล้วมันทำให้เราเป็นยังไง
มันกินนิดเดียว
ค่ะกินนิดเดียวได้ แต่ต้องแปรงฟันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ปะ
มาดูอะ ว่าเขาจะเลือกหยิบอะไรบ้าง เอารถจอดไว้ตรงนั้นก็ได้ ก็หยิบเอาอยากจะเอาอะไร
แหวนนม
วันนี้มาให้รางวัลนะคะ
แหวน
เพราะว่าน้องวินเทจทำงานกับแม่อยู่ในไร่ วันนี้แม่มาให้รางวัลน้องวินเทจค่ะ
นมหมดแล้วอ่ะ นมหมดเลย
อะไรเอามาให้เพื่อนๆดูซิอะไรบ้าง
นม
นมสีอะไรลูก
สีม่วงเป็นองุ่น
สีม่วงเก่งมาก อะไรครับ เอามาให้แม่ดูหน่อย
อันนี้มันเป็นเอ่อ
มันเหมือนกัมมี่ไหม มันคืออะไรลูก
อัมมี่
เหรอ
ใช่มันกินเหมือนอนุวีนได้
กินอยู่ในวันฮาโลวีนได้ เอาไอ้ที่หนูชอบกินนะลูกนะ เอาอะไรอีกครับ
เนี่ย ไม่ดูใหญ่
คุณยายเพ็ญศรี
ใช่
คุณครูเพ็ญศรี
เป็นซิโร่ดาบพิกะไอ้หมู
ไหนครับ
ไอ้ดูเขาเป็นหัวหมู
<laughs> มันคืออะไรไหนแม่ขอดูสิ
นี่
อันนี้ใช่เข็มกลัดไหม อ๋อมันมีลูกอมอยู่ข้างหลัง และข้างหน้าก็เป็นเข็มกลัดใช่ไหม เป็นลูกอมข้างหลังเข็มกลัด
ใช่ แต่ต้องเอาอันนี้ให้ลูกหลานไปดู
เอาไหมเนี่ย
เอา
ถ้าไม่เอาก็เอาวางไว้หนูจะเอาเข็มกลัดไปทำอะไรเด็กเด็กยังเล่นเข็มไม่ได้มันน่ากลัวรู้ป่ะ
ต้องเล่นอันนี้กับลูกหลานกับขนมนักก่อน
อ่าเด็กยังเล่นเข็มไม่ได้ นี่ไงเอานี้ดีไหม
ไหน
สติกเกอร์เป็นขนมแล้วมีสติกเกอร์เลเซอร์ด้วยเดี๋ยวแม่จะไปทำให้เอาไหม เอาไปใส่ตะกร้าเลยครับ เดี๋ยวจะได้ทำให้เพื่อนๆดูว่าสติกเกอร์มันเป็นยังไงนะคะ
เอาไม่ เสียของเต็มทุน แต่ไม่รู้
อ้าวแล้วอยู่ในตู้เย็นเรามีหรือเปล่าเจลลี่ฟรุต ปีโป้ปีโป้ปีโป
มันมีแค่นี้อย่างเดียวแม่เนี้ย
้ น้องวินเทจชอบกินปีโป้มากนะคะอยู่ในตู้เย็นเต็มเลย
เฮ้ย อะไรเนี่ย
นี่สิ่งที่เขาชอบเพื่อนๆนี่คืออะไร
เราต้องไปกดเหมือนปิ๊บปุ้มกัน
มันคืออะไรครับ ต้องใส่แมสให้สนิทลูก
แฮมเบอร์เกอร์
จ้ะ
ต้องซื้อของเล่นต้องซื้อของเล่น
อ่ะซื้อของกินให้ครบก่อนไปไปเลือกดูก่อน ซื้อให้ครบเดี๋ยวแม่ก็จะพาไปซื้อของเล่นไงครับ
นี่เอาเจ็บเอาไปให้ป้ากิน
ป้าไม่กินหรอกลูก
ป้า เจ็บหมา ป้ายาย
อืม อันไหนนะ ที่น้องวินเทจชอบซื้อให้แม่กินมีอะไรบ้างนะ อันนี้ Happy New Year ได้ไหมเนาะ
เราจะไปจ่ายตังค์
เอามาดูเขากำลังเลือกอยู่นะคะเพื่อนๆ เขาจะเจอสิ่งที่เขาชอบอีกหรือเปล่า ชอบอันไหนนะ
ไก่ที่หนูชอบกินไง
เอาไหมครับ
เอา
นี่ไงไข่ที่น้องวินเทจชอบกินราคาสามสิบหกบาทนะคะเพื่อนๆเอาไปเลยสองใบนะคะ
ไอ้ตา เอาไปให้ผู้หญิงพี่หนูตาไปให้ผู้หญิงพี่ตากินด้วย
ขอบคุณครับ จ้าให้พี่จ๋าเหรอลูกหนูรักพี่จ๋าเหรอคะ
มีของผู้หญิงด้วย
กระเป๋าก็ซื้อมาไว้ให้พี่จ๋าด้วยใบหนึ่งนะคะ
เฮ้ย นี่ไงที่หนูโตอยู่ตลาดไง
ค่ะมันคืออะไรอ่ะลูก
แต่บอกว่าเราก็แบบนี้ก็ นี่ขนม
มัน
แม่หนูจะเอาอะไรไปน้ำน้ำดีกว่า อันนี้
เอาอะไรครับ
มันจะเอา
พอหรือยังของขนมอ่ะ
นี่เอ๊ะที่พี่ถูกต้องของมันต้องเอาแบบนี้แหละ
ครับ เขาก็จะเลือกในสิ่งที่เขาเคยกิน น้องวินเทจก็จะเลือกเอาในสิ่งที่น้องวินเทจเคยกินนะคะ
เจ๊ต้องเอา สองอันหมด
อืมเอาขึ้นให้พี่เขาหน่อยน้องวินเทจทำหกเนี่ย
อันนี้ เอาไว้สวยจังนะ เป็น
นี่ไงสิ่งที่เขาได้
เป็นตีโลอยู่ตรงไหนนะ
ว้าวมีไข่ด้วยนี่เขาบอกว่าเป็น gummy เหรอ อันนี้เป็นงานปาร์ตี้เจลลี่ปาร์ตี้
อันนี้ แม่หนูต้องหาไม่เจออ่ะ
นี่ไงอยู่ข้าง
ที่สายตาไม่ดี
สายตาไม่ดีเอาเพื่อนๆสายตาไม่ดีบอกหน่อยนี่ไง
มองเรื่อง
แล้วจะเอาอะไรอีกครับ
หมี
อ่าเอาไหม
ไม่หมีมันกินแล้วมันทำนี้มันกินอะไรเนี่ย
อ๋อมันเป็นเยลลี่เหมือนกันเลยเจลลี่
เอ๊ะ มันกินอะไรดูนะ
ชอบกินมากเลยอะไรเหนียวหนุบหนุบเนี่ย
หนูชอบกินอันนี้ ที่หนูชอบกินไง
ใช่ค่ะแม่จำได้ไอ้ที่มันเราต้องตัดปากถุงแล้วทีนี้เราก็บีบกินมันเหมือนวุ้นน่ะเหรอลูก
ใช่วุ้น เหมือนวุ้นเส้น นี่ไงตอนเด็กๆเราชอบกินอันเนี้ย
ตอนเด็กๆหนูชอบกินมันเคี้ยวแล้วมันเป็นยังไงหนูคายทิ้งหมดไม่เอาครับ
ก็ได้
เห็นไหมอันไหนที่เขากินไม่ได้เราก็จะบอก
นี่ตอนเด็กๆเราชอบกินลูกอม
ค่ะแล้วถ้าเรากินลูกอมแล้วมันเป็นยังไงคะ
เราต้องแปรงฟันกินลูกอม
อ่าก็กินได้
ลูกอมกัน
นี่ไงเพื่อนๆสิ่งที่เขาชอบมากเลยก็คือมันนี่นะคะ เป็นเงินค่ะ
หนูชอบกินลูกอม
อ่า นี่แม่ซื้อให้
เดี๋ยวสองอันบ้าง
เอาอะไรนะคะ
เอาจากลูกอมสองอัน
แม่เจอลูกอมอันใหญ่อ่ะ big big อ่ะนั่นไงสีอะไร
สีชมพู
color อะไร
ชมพู
สีชมพู very good
เอาไปสองอัน
และอันนี้เอาไหมคะ
เอาเอา
เอา
แม่เราจะเอาอันนี้
จ๋า
โอ้
มันแปลก
หนูสูงมากเลย
ค่ะหนูสูงอันนี้มันมีพริกนะลูกมัน spicy นะคะพริกเกลือ
หนูจะหนูไม่เอาเปียกนะ
อืมเอานี้นี่ดีกว่ามันเอานี้ดีกว่าอันนี้มันเป็นพริกมันเผ็ดอ่ะ
แม
ค่ะ
่
เอาเป็นสีอะไรดี เอาสีอะไรอันเนี้ย
พี่ต่างชอบกินเป็ด
หรอ
ใช่
ไม่เอาดีกว่ามันเป็นลูกอมน่ากลัว อันนี้เป็นสีอะไรลูกจะเอาสีอะไร
สี ตอนเด็กๆอ่ะชอบกินอันเนี้ย
อ่าก็เอาสิครับ เอาเอาอันเดียวเอาอันเดียว
เฮ้ย โอ้เมื่อกี้หนูหยิบสองอัน
มาแม่เก็บไว้
ต้องตรงหนู เลือกกินอย่างอัน
สอดไส้กัมมี่อันนี้สอดไส้กัมมี่
ตู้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 
เมลอน
สบาย
อันนี้เป็น
หนูเป็นทหารต้องใช้นี้
ชวนลูกห่างหน้าจอมาเล่นเพื่อการเรียนรู้พัฒนาการ
น่าเล่นเนาะ เล่นเล่น
พัฒนากล้ามเนื้อมือพร้อมพัฒนา
ต้องใช้
อืมแม่ต้องอ่านดูก่อนว่าอันนี้มันคืออะไร
ต้องซื้อไปกินเล่น
เซตทหารกองร้อยพิเศษ
เออแม่
อืม
อ๋อ
ของเล่นน้องวินเทจเยอะมากเลยเพื่อนๆ น้องวินเทจไม่เอาดีกว่า
หนูยังไม่เคยเห็นทหารมาก่อนเลย
อะไรนะคะ
ไม่เคยเห็นอันนี้มาหลายวันเลย
เราไม่เห็นมาหลายวันเลย แสดงว่าอยากได้แน่เลย เราไปดูของเล่นอย่างอื่นดีไหมคะ
ดีก็ ตรงนี้แหละตรงนี้ เฮ้ยอะไรเนี่ย
อันนั้นมันเป็น Happy New Year ไงคะ
มันที่หนูเห็นนิกกี้เป่าจากกุหลาบน่ะ
ใช่ค่ะ เอาไหมคะ เอาเป็น เอาเป็นนี้ดีไหมอ่ะ
ชอบอันนี้นะ
เอาอันนี้ดีกว่า อ่ะ
แม่ไม่เอาไม่เอาอันนี้เหมือนกันนะ
จะเอาเป็นวันคริสต์มาสนะคะ เอาวางไว้เดี๋ยวแม่ไปจ่ายตังค์ให้
ไอผมไม่ได้ผมไม่เคยเห็นไอศกรีมมาก่อนหลายวันเลย
จ้าจ้าหนูไม่เห็นไอศกรีมมาหลายวันเลยเพื่อนๆ พูดเก่งมากเลย เข้าบ่อห้าวันไม่ได้เจอไอศกรีมค่ะ
ก็บาหลังสวนเลยไม่ได้กินไอไอติมเลย
ห่าง ห่างไอศกรีม ห่างไอศกรีมมานาน แล้วน้องวินเทจจะกินรสชาติไหนดี
รสชาติที่เป็น
รสอะไรดีนะ มันมีรสอะไรบ้าง
เฮ้ยรสนี้ดีกว่า
อันนี้เหรอครับ
รสนม
โอ้ very
โอ้ดีกู
น่าจะเหมาะกับเด็กนะคะ ถ้ามันเป็นรสนม อ่า แล้วเอาอะไรอีกคะตู้นี้
เอารส
แล้วเอาอะไรไปให้ป๊าป๊า
เฮ้ยมันติดเฉยเลย
เอาให้แม่กินอันไหน ให้ป๊ากินอันไหนเลือกดูชิ อื
แม่จะกินอันนี้
ม
แต่หนูจะกินด้วยแต่แม่
อันนี้เหรอคะ
ใช่
โอเค เอาไปเลยค่ะ
ที่อยากกินด้วยกัน
อืม
เอารสไหนดี
เอารสไหนดีนะ
เอารสอันนี้
อ๋อ ถ้าเอารสอันนี้มันก็นู่นโอริโอนู่นไง เอาไหม น้องวินเทจน้องวินเทจชี้อยากได้อันนี้
มัน มันหมดเลย อันนี้มันหมดเลย
อยากได้อันนี้แล้วแม่ก็เลยจะซื้อให้
ก็นั้นละ
อึบ อันนี้ไหม
เอา
ขอบคุณครับ
เป็นกราฟ
ขอบคุณครับใหม่
จะเป็นกราฟแม่ ซื้อเจ็บไปจ่ายตังค์ เจ็บไปตังค์จากตัง เจ็บมือถือมา
เทจจะเอาอะไรอีก เทจมาดูกระเป๋าสิ เทจชอบพายกระเป๋าไหม กระเป๋าน่ารักมากเลย
สี ที่มูหลาดมันมันทำมันอย่างนี้ชีดอย่างนี้
เดี๋ยวให้เทจโตนิดหน่อยแล้วเทจค่อยสะพาย
เฮ้ย
อันนี้มันยัง
หนูไม่หนูตาตายเนี้ยอยู่
สำหรับคนโต อ๋อ หนูสะพายของสควิดเกมอยู่ใช่ไหมคะ ไป
ชีดหนูไม่หนูไม่ได้ตกประจำมาหลายหรอก
เอาไปใส่นู่น วินเทจเคยขอแม่ซื้อรถอยู่
ไม่อยากไม่เจ็บอุ้ย
แต่รถมันต้องเป็นแผง
เอาคนนี้มันน่ารักจังเลยมันไม่ใช่เป็นผู้หญิง
อะไรนะลูก
ไม่เอาหนูตามดูได้ที่ตา
ว้าว วินเทจมาดูอันนี้สิ
หลังแม่ค่ะ
ข้างในมีไข่ด้วย
น้องต้นกล้าอยู่อ่ะกับจะเป็นเป็นเพื่อนน้องต้นกล้าคนเนี้ย
เอาหนูมีต้นกล้าแล้วอันนี้กุ้งกิ้งเหรอ
จริงๆจะเป็นเพื่อนน้องต้นกล้า
ถ้างั้นเอาไปไหมเอากุ้งกิ้งไป
ไปเล่น
ไหนไหนเดี๋ยวดูดิ อ่า ดูอันนี้อะไรเนี่ย Welcome
นี่เด็ก อันนี้ไม่เอา
มาเล่นพัฒนาการเรียนรู้ เมียวเมียว ข้างในมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยอุ้ยมันมีบ้านแมว
หนูไม่เอานี้ละ
เอาไม่เอาน้องวินเทจชอบอันนี้ค่ะ
หนูเอาตานี้
น้องวินเทจชอบอันนี้เพราะว่าอยู่ที่บ้านน้องวินเทจมีต้นกล้าแล้ววันนี้น้องวินเทจมาซื้อกุ้งกิ้งไปนะคะเพื่อนๆ ไปเรา
หนูชอบจริง
รอบที่แล้วเรารีวิวกุ้งกิ้งแต่เราไม่ได้เอ้ยเราเรารีวิวของพี่ต้นกล้าแต่กุ้งกิ้งเราไม่ได้รีวิวเลย
อืมไม่ได้เลยไม่เห็นเลย
จ้ะ
นี่โอ้
วินเท จ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
มาดิ
วันนี้ใส่ชุดเป็นอะไร
ชุดเป็นอะไรชุดตำรวจ
ชุดตำรวจจับจับจับใคร
จับผู้คน
ฮะ
จับ จับจับคนร้าย
ไปไปจ่ายตังค์พอหรือยัง
พอแล้วค่ะแม่
พอแล้วก็มาเขียนเอาเองอะ
แม่
พอแล้ว เอาไม่ไปซื้อขนมปังเหรอนู่นนู่นไปซื้อช่องนี้ก่อน
เอาลุง
ลืมเหรอ เอาแต่ของตัวเองแล้วลืมของแม่เลยนะ
โอ้ยแม่หนูเจ็บซื้อขนมของหนูอ้าฝัน
กินเป็นไหมล่ะ
ของโปรดของหนู
จะเอาเป็นช็อกโกแลตไหม
เฮ้ย โอ้
โอเคนี่แหละไส้ช็อกโกแลตลูกอร่อยดี
แม่เดี๋ยวไปเก็บซื้อขนมสองอันก่อนเฮ้ยขนมตาจริง เอาแล้วมันสองหนึ่ง
ดูสิคะเพื่อนๆอ่ะพอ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 จอดจอดจอด
ปอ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  ต้องเอาอันนี้
มาเจอของเล่นอีกแล้ว
ตอนนี้หนูเอาอันไหนนี่นี่ไงที่หนูชอบกินอ่ะ
ใช่ครับเอาไปเลยสองชิ้นเลยแม่ก็ชอบ
นะ
เก่งมาก
ต้องเอารสอัน
อันนี้ได้สีชมพูกับสีฟ้าโดเรมอนข้างล่างสุดเลย สีชมพูกับสีฟ้าอันยาวๆใช่คร
แม่ตรงนี้มันมีช็อกโกัแลตด้วย
บ อ่าเอาชิ้นเดียวพอแล้วก็เอาสีฟ้าด้วยชิ้นหนึ่ง no สีฟ้าชิ้นเดียวสีชมพูไว้อ่า เอาสีฟ้ามาด้วยลูก
เอา สีชม
สีฟ้า
หนูชอบกินสีชมพู
อ๋อเก่งมากเก่งมากปะ
ไม่ชอบกินสีนี้นะแต่มันเนี้ยชอบกินด้วย
จ้า แล้วจะไปเอาอะไรอีก
เฮ้ย ขนมขนมคนนั้น
อะไรนะคะ
คนนี้สิ
คนปู่เหรอใช่ไหม
ใช่
ใช่ขนมคุณปู่ไหมลูกเอาเอาเอาอันเล็กดีกว่าไปดูอันเล็กดิ
ใช่ คนนี้
กล่องเล็กก็มีนะลูกกล่องกล่องใหญ่กินไม่ทัน
ไหน
เอากล่องเล็กดีกว่าอาตีมองเห็นไหมคะ
เลยแม็ก
เรแม็ก
เก่งมากเลยแม็ก เจ้ากินเลย แม่หนูกินอันเนี้ย
จ้าเอามาดูดิมันมีรสอะไรถ้าเป็นพริกก็กินไม่ได้อีก ได้อันนี้เป็นรสกุ้งกุ้งมังกรรสรสอะไรเนี่ย
หนูชอบมันหนูชอบ
อุ้ยสไปซี่ก็เผ็ดอีกแล้วสิลูก
อ๋อหนูกินอะไรดี
อ่ะหนูกินได้ไหมล่ะ
กิน
อันนี้ก็ไม่น่าเผ็ดนี่อันนี้ไม่น่าเผ็ดเลย
มันแกะ
original ธรรมชาติมาก
ธรรมชาติบ้างนะ
อันนี้อะไรเนี่ยที่มาแถมกระเป๋าด้วย
อันนี้มันแกะได้นะ
ของแถม
เห็นได้ไปซื้อเห็นอันนี้มาหลายวันเลยแม่เนี่ย
เทรดไม่เห็นอะไรมาหลายวันเทรดเข้าบ่อห้าวันเอง
เห็นอันนี้ไม่เห็นอันนี้มาหลายวันเลย
เออก็เอาสิคะ
เอาจากอันนะ
โอ้เพื่อนๆเต็มแล้วค่ะน้องวินเทจมีตังมาเท่าไหร่ในกระเป๋าเอาให้แม่เพื่อนๆดูสิ
ดูก่อนนะ
อ๋ออ๋ออ๋อดูก่อนดูก่อนว่าตังน้องวินเทจจะพอจ่ายพี่เขาหรือเปล่า มาลุ้นกันสิ
นี่ แค่แค่นี้เลย
ไหน ไหนโอ้มีกี่มีกี่ใบมีกี่ใบนับให้เพื่อนดู
เนี่ย
มีสองใบเอ้ย very good จริงหรือเปล่าเพื่อนๆอยากรู้จังเลย
มีสองใบไม่มีสองย่ออะไรหนูตาจังเนาะ
ดูน้องวินเทจนับน้องวินเทจนับเลขเป็นด้วยเพื่อนๆมีสองใบด้วย
ใช่ไหมตัวนี้
โอ้ยน่ารักที่สุดเลย
มันตับปัง
อ่ะ เก่งมาก
บอจียู
เดี๋ยวเอาตังไว้ไปจ่ายนะคะรูดซิปก่อนลูก
ก็คุณแม่
อืมแล้วเราจะไปกินอะไรอีกนะ
แม่น้องน้องช่วยกันช่วยกัน
หยุดก่อนนมนม
น้องอันนี้นะอันนี้หนูชอบกินน่ะ
อ๋อชอบกิน
กิน ตอนเด็กๆอ่ะหนูหนูชอบกิน
ตอนเด็ก ตอนเด็กๆแม่ซื้ออันนี้แหละไปให้หนูอยู่ที่บ้านตากับยายที่ชัยภูมิ
กินนี่ไม่
เนี่ยตอนเด็กๆหนูกิน แม่ให้หนูกินสลับกันไงลูกดูโก
ตอนเด็กๆอ่ะชอบนั่งรถเข็น
พอหนูโตมาปุ๊บแม่ก็เลยเลือกโปรโมทอันนี้ให้ค่ะ
เฮ้ย จีรับเหมือนด้วยนะ
no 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 ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาหรอก นี่ไง ที่มาม่ามีชีสหนูชอบมีชีส
แม่เก็บไว้ค่ะ มีชีสด้วยเหรอ
ใช่ชอบมีชีส
อืมเราไปเลือกในกระป๋องอืม
นี่ไงสีฟ้าที่หนูชอบกินไง
สีชมพูอันนี้มันเยอะไปอ่ะเราเอาเป็นที่มันเป็นซองเล็กๆหรือกล่องเล็กดีกว่าไหมเพราะแม่ไม่ได้กินกับหนูเลย อันนี้มันเป็นสูตรแซลมอนผักขม อันนี้เป็นชีสไหมอันนี้มันเป็นไข่เค็ม อันไหนที่เป็นชีสหาหน่อยเร็วๆ
ที่โต๊ะหนูชอบ อืม มันที่ถูกต้องไหมนะ
เอาอะไรอีกครับ
โอ้มันกลับข้างล่างแล้ว
โอเค น้องวิเทศบอกว่าพอแล้วค่ะ
น้ำเปรี้ยวที่
อ๋อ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 มาดูตรงนี้สิมาดูตรงนี้สิเพื่อนๆ มาดูตรงนี้ต่อค่ะเพื่อนๆอะไรนะ
ไม่เจอน้ำเปรี้ยวมาหลายวันเลยไม่ได้เจอนมเปรี้ยวมาหลายวันเลย
อ๋อไม่ได้เจอนมเปรี้ยวมาหลายวันแล้วจะกินนมอะไรดี
นมนมเปรี้ยวสองแบบ
นอนนไม่ต้องเอาเป็นแพ็คก็ได้กินคนเดียวครับโอเค
แต่ไม่ให้แต่
จ้า
จะเอาขวดเล็ก ไม่เอาขวดใหญ่นะ
โนแม่ไม่กินหรอกลูก
กินขวดเล็กขวด
จ้าหนูกินขวดเล็กก็ได้
มันจะแบบให้พี่จ๋าด้วย
จ้าแม่
จ๋าชอบกินอันเล็ก
หนูรักพี่จ๋าหนูคิดถึงพี่จ๋าเหรอลูก
แย่หนูต้องเอานี่แค่สองอันเนาะ
ต้องให้เขารับผิดชอบเอง
เปียกล่องเยอะเลย มีของเยอะเลย
ซื้ออะไรอีกนะ
แต่เราต้อง
อยากกินอะไรอีกนะ
แม่มาลองเรียกก่อน แม่มาลองเรียกก่อนนะ แม่มาลองเรียกก่อน
ล็อกนี้มีอะไรอ่ะ
ตรงนี้มันมีอะไรนั่น
หนูชอบกินไหมที่ใส่ไมโลทุกเช้าเวลาป๊าป๊ากินเวลาป๊าป๊ากินกาแฟหนูก็ต้องกิน ไมโลใส่อันนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะหนูจะเอาเป็นแบบกลมๆไหมกินง่ายดี
ตาใหญ่บนโลก
เอาแบบกลมไหม
เอาแบบ
เอาแบบเป็นกลมๆไหมหรือว่าเอาเป็นแบบนี้ หรือเอากินแบบพี่นิกกี้แบบนี้
ใช่กินเหมือนพี่นิกกี้
อ่ะ ครับป่ะ
พี่นิกกี้ชอบกิน
ใช
กับ่พี่บุหลา
แล้วเอาไมโลไปด้วยน้องวินเทจชอบกินไมโล
หนูชอบกินกันใจ
เอาไมโลไปห่อหนึ่ง
เฮ้ย
อยู่ที่บ้านกินโอวัลตินวันนี้ซื้อไมโลเปลี่ยนกันบ้างครบหรือยัง
เอาขวด ครบแล้วค่ะแม่
ถ้าครบแล้วแม่จะไปจ่ายตังค์แล้วนะบอกเพื่อนๆก่อนอย่าลืมอะไรนะ
ฉันรู้กด
กดติดตามช่องน้องอะไร
น้องเตะด้วยนะ
น้องวินเทจพาเพลินใช่ไหมคะ
น้องเตะนูตู
น้องวินเทจบลูทูธ <laughs> แล้วแล้วให้ไปชมเลไลอะไรนะลูก
เลไลเลมอน
เลไลเลมอน
เก่งมากเลไลเลมอนไม่ได้เลไลไม่กด
โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้พาน้องวินเทจนะคะ มา ซื้อของในเซเว่นนะคะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมแล้วถ้าเพื่อนๆอยากจะชมนะคะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะพาไปนะคะเซเว่นใกล้บ้าน และที่สำคัญนะคะของมีเยอะแยะให้เลือกนะคะเซเว่นนะคะวันนี้น้องวินเทจลาไปแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าที่สนุกกว่าเดิมนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องน้องวินเทจพาเพลินด้วยนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย
ไม่เห็นมีแม่ แต่หมดแล้ว แม่อ้น
จ้า
แต่นะพี่ตัวนี้จะกินแต่
ไปเราไปจ่ายตังค์กันได้แล้วครับเร็ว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 
เฮ้ยมีที่น้ำมาแล้วไม่มีอ่ะ
พกปืนมาด้วยนะอยู่ข้างล่าง มีปืนมาด้วย ใช่ ครบหรือยังของวันนี้
ยังไม่ครบเลยอันเนี้ย
อ๋อ ยังไม่ครบเลยอ่ะหยิบให้หมดเลย
เรามาแบ่งกินอันนี้ด้วยกัน
เอาไปให้พี่จ๋าด้วยใช่ไหมคะ
เฮ้ยไม่ใช่ ใช่
พี่รับเลย
โอ้ย คุณแม่หมดแล้ว
นี่ไงลูกอม
ลูกอมน่ากินวินเล่นในแบบที่จ๋ากินด้วย